อย่าอ้อม
มาเด้อครับกินข้าวเที่ยงครับ อืมอ้อยปูครับเห็นบ่
เอ้าบ่ถึกอันนั้น
ทอดเนี่ยทอดเนื้อ
ทางแม่นเหรอเต้ มาคือ
เอามาคิมดิ
พี่น้องข้าวเที่ยง
คิมมากินดิ
เอาเสียมันตัว
จอนหาอย่าง
โอ้
เสียนตุ้ยมันตัว
เอามาแดน
อืมอย่างอย่าง
วันเราถามค้อนผมว่าทำไมค้อนเยอะจังวะโรงงานเรา อยู่ทุกมุมเลย
อ้าว
ต้องกระโดดโดดเจอนี่อีกแล้ว
ที่ว่าใส่ใส่ทิมหัน
บอกว่าฉันที่เอามาจบเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตบเนื้อ
เอาอาปาก
เอามังก่อน
เดี๋ยวว่าครับ บ้านนี่บักพริกมันลืม กินเจียวไว้อยู่ไหนบักพริกตัวหนึ่งมันดิ ลูกหมูอ่ะ ยังขับรถออกไปบ้านคนหล่ออยู่
มันหยังมันจริงรู้มันหยัง
เรื่องบ่เป็นหยัง
น้ำไงแดงนึงแล้วกัน
นี่ภาพ